ร่วมหล่อพระกับหลวงพ่อ
วัฒนาดูนะจ๊ะ เรากันทุกองค์เลยนะยันตายเลยนะ เขาเอาพิมพ์พระสี่ศอกมาให้แล้ว แค่นี้เราก็ได้รอ เต็มที่แล้วเราละ รอพระพุทธเจ้านะ สี่ศอกก็ถือว่าเต็มละ ต่อไปนี้ก็รอพระสี่ศอกรอพระ30 นิ้วตลอดไปเลย เราเรื่อยไป ถ้าว่าจะได้รอ องค์พระสี่ศอกก็วิสาขะ วิสาขะเราได้รอกัน อีกสัก3 เดือนนะ จะมีที่เราเนี่ยหล่อกันทั้งปี ต้นปียันปลายปีหล่อไปเรื่อยแหละ หล่อไปจนกว่า องค์ประกอบ3 อย่าง ไม่มีแล้ว คือไม่มีชั้น ไม่มีช่าง ไม่มีพวกเธอ เมื่อไหร่ไม่มี3 อย่างเป็นเอาว่าเลิกหล่อ ถ้ายังมีองค์ประกอบ3 อย่างครบถ้วนดีอยู่เราก็ตลอด หล่อได้เลยตลอดไปอย่างนั้นนะ ก็คิดว่าวันที่3ใครมาได้ก็มานะมาไม่ได้ก็ไม่ต้องลำบากใจนะ คือ มันเป็นความตั้งใจของพวกเธอว่าเราจะมาทำให้จิตมันสะอาด เราเตรียมอีกวันเราจะได้หล่อพระของเรานะเราจะมารักษาศีลเจริญภาวนา ทำทานศีลภาวนาของเราให้จิตของเราบริสุทธิ์ไง เพราะว่า ไม่ว่าคนที่เขาจะเป็นคนเทเองเราเป็นคนที่เอาทองมาเอง และเราจะได้ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นเองเราก็ต้องการให้พระพุทธเจ้าที่เราหล่อหลอมเนี่ย เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เนี่ย เวลาคนก็เอาไปกราบไหว้บูชาพรหมเทวดาเขาก็รักษา จึงมีอานุภาพมาก ถ้าเสด็จไปประทับที่ไหนใช่ไหมล่ะ ใครเขากราบเขาไหว้เขาระลึกนึกถึง ก็สามารถจะ ช่วยปัดเป่าความเดือดร้อนของคนเหล่านั้นเขาได้ พอพระท่านมี อานุภาพของพรหมเทวดารักษาเพราะว่า เราตั้งใจหล่อด้วยความบริสุทธิ์ของเราอย่างนี้นะ ไปอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็จะ มีความศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธรูปองค์นั้นตลอดไปอีกนาน อะไรอย่างนั้น อย่างเขาลือก็พระพุทธรูปองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก เกิดจากความตั้งใจของคนที่เขาหล่อ เขาตั้งใจหล่อพระ ทำพระ เทวดาพรหม ที่ท่านเห็นความสำคัญท่านก็ลงมารักษา อันนี้ก็เหมือนกันที่เราทำหล่อกันนี่นะเราก็ทำเงี้ยไปว่าองค์เล็กองค์ใหญ่เราก็ทำอย่างนี้แหละ ทำให้พระพุทธเจ้าที่ เราทำขึ้นมา ก็ต้องการให้มีอานุภาพของพระพุทธานุภาพ แล้วก็มีเทวตานุภาพที่รักษาดูแลนะพรหมก็ดี อย่างที่พระ พุทธรูปองค์ตั้งแต่4 ศอกขึ้นไปในเวลาปิดทอง พรหมต้องมารักษา พรหมรักษา ที่เป็นพระประธานนี่นะ นี่อย่างที่วัดพระนอนนะ แต่ก่อนเทวดารักษาพอปิดทองปุ๊บเปลี่ยนเลย พรหมต้องมารักษาเพราะว่ากำลังหนัก อย่างนี้เป็นต้น ให้ดี มันเหนื่อยมันก็อยู่เหนือความเหนื่อย เพราะว่าเหนื่อยมันเหนื่อยเดียวเดียว คือมันเหนื่อยเฉพาะปัจจุบัน พอมันเลยปัจจุบันแล้วความเหนื่อยมันก็ไม่มี เห็นไหมล่ะ ไปข้างหน้าถึงเราจะรู้ว่าเราต้องเหนื่อย แต่มันก็เป็นความเหนื่อยที่มันไม่ได้ทำให้ใจของเราเกิดความทุกข์ตามไปด้วยนี่ เพราะเราทำในสิ่งที่มันเป็นความสุขที่บางไปบังเกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก เราให้ความสุขเขา เราก็ต้องได้รับความสุขของเรา คติที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย มันตรงชัดอยู่แล้วว่า เราให้อย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นเนี่ย เราต้องการความสุขเราก็ต้องให้ความสุขคนอื่นเขา ใช่ไหมล่ะเราต้องการให้เขามีที่พึ่ง เราก็จะได้ที่พึ่งของเรา เราอยู่ที่ไหนเราก็จะมีที่พึ่งตลอด คือจะเห็นพระตลอดมีทุกข์เราก็ยังได้เห็นพระ ยังได้พบพระพุทธเจ้าอย่างน้อยพระพุทธรูปก็ยังให้เราได้เห็น ดีกว่ายามทุกข์เราไม่มีอะไรเลย คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะนี่ยังมีที่พึ่งนะยังมีพระพุทธรูปนะยังหวนนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าได้ใจเราก็ยังลดลงนะ ลดวิบากกรรมลดความเลวร้ายในใจที่คิดชั่วมันก็ค่อยๆลดลงไป อันนี้เพราะเราให้ความสุขคนอื่นเพราะเวลาคนอื่นเขามีทุกข์มีความเศร้าโศกมีเรื่องเดือดร้อนเขาไปกราบพระ เขาก็ไปไหว้พระเขาก็ไปขอพรพระ ตอนนั้นใจเขาก็ต้องคลายแล้วละความชั่ว ถึงความหวังที่เขาหวังมันยังไม่ปรากฏเป็นผลแต่เขาก็รู้สึกดีว่าเขาได้มาเจอพระ แล้วเขาก็ยังได้พึ่งบารมีพระพุทธเจ้า อย่างนี้ เราให้ความสุขเขาแบบนี้ ที่พึ่งของเขาเราก็ได้ที่พึ่งของเรา เราให้ของที่ดีที่สุดคือเราใส่ใจ เราตั้งใจหล่อหลอมเราตั้งใจทำ ที่ใหญ่คือใจเราใหญ่ ใครไม่เห็นเรานะ เราไม่ต้องโชว์ให้ใครเขาเห็น จ้างให้เขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วไง <laughs> เราความตั้งใจของเราเนี่ยเป็นใหญ่ ส่วนอื่นๆไม่จำเป็นเราก็เรียบๆง่ายๆของเรา ทรัพย์สินเงินทองเราไม่จำเป็น เอามาพัวพันวุ่นวายกับการงานของเราเนี่ย ดังนั้นการคนที่มีศรัทธา เห็น ความดีของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีใจไปในทางเดียวกับเรามาเถอะ มาได้ จะนั่งยืนเดินนอนตรงไหนแล้วก็มีที่ให้ ร้อนหน่อย แต่ก็ไม่ได้สน คนที่เขาตั้งใจดีเขาก็เฉยๆเขาไม่สนใจเรื่องนี้ เราพยายามเดินดูหลายวัน ช่วงเวลาไหน แดดมันไม่รุนแรง มีที่ พอให้เราได้นั่ง อย่างสบายใจไม่ต้องโดนแดดเผา กายเรานะ สัก 4 โมงเย็นไปแล้วเนี่ย เราค่อยไปรอกัน เตรียมตัว คราวหน้าอีกสัก3 เดือนสถานที่คงจะนั่งสบายกว่านี้ ฝั่งกันนู้นนะ ก็พยายามขยายสถานที่มัน พวกเธอนั่งอย่างสบาย มีห้องน้ำห้องท่ามันสบายหน่อยเวลาเราจะรอพระใจเราได้สบาย นั่งมีที่นั่งให้มันสบายสบายใช่ไหมล่ะ เราก็นั่งรอพระรอเวลารอพระก็ได้ความสบายใจ อย่างเงี้ย ค่อยๆปรับปรุงไปฝั่งอนุ ทำไป เวลาพื้นที่ทุกย่างก้าวที่เราเวลาเข้าไปเนี่ย มันจะเย็น มันเย็นเพราะว่าคนเขาตั้งใจทำเนี่ยเขาทำด้วยความจิตใจที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นอิฐเป็นปูนเป็นอะไรเนี่ยเราจะไปจับไปแตะไปต้องนะมันเยือกเย็น มันมองมันก็เย็นเย็นตาเข้าไปมันก็เย็นใจ อย่างนี้คือประโยชน์ใหญ่ ในการใช้สถานที่นะ บางทีไอ้หนูมันทำงานตื่นนั่นนะ มันจะมืด พอจะนอนจะเสร็จงานมันจะเสร็จ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ยังเช็ดนั้นยังเช็ดถูอยู่ในนั้นเช็ดถูล้างห้องน้ำทำนู่นทำนี่ทำแต่เช้าล้างพื้นนู่นนี่ วันนั้นจะมีเวลาได้นอน นอนไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องขับรถออกไปแล้ว เอาเงินไปจ่ายเอาจะไปโน่นไปวัดเอาเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้เด็กเอาซื้ออาหารกินกลางวันเดี๋ยวหมาเดี๋ยวโอ อย่างเงี้ยทุกวันเนี่ย ทุกวัน 4 ทุ่มอ่ะ 4 ทุ่มคืองานเพิ่งจะเสร็จนะ จะได้พักกัน เหนื่อย แต่ว่าพูดถึงความเหนื่อยให้ฟัง มันมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจคือว่า มันทำให้เราไม่อยากกลับมาเกิด ความเหนื่อย การงาน ความวุ่นวาย สิ่งทั้งหลายถึงมันจะเป็นการเสียสละทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับคน กับพระศาสนาแต่มันก็คือการทุ่มเทสังขารร่างกายที่มันต้องบีบคั้นเราทุกวันถูกไหมล่ะอย่างเงี้ย แต่ถ้า มองไปเรื่องผลที่เราไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดได้มันคือกำลังใจที่เราไม่ปฏิเสธ แล้วไง คือหมายว่าเราปรารถนาเต็มอัตราแล้ว ไม่มีที่ใดที่หนึ่งมาดึงใจเราให้หวนไปยินดีโลกนี้ หรือยินดีเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเพราะไม่อยากกลับมาเจอแล้วไง อันนี้คือประโยชน์ที่ได้นะ มันได้ตัวนี้มันคุ้มค่าไหมล่ะ มันคุ้ม เพราะเมื่อไหร่ก็ได้ตายเมื่อไหร่ก็ได้ มันหมดจดเรื่องที่จิตจะไปติดยึดถือในการอยากโน่นอยากนี่ยังหลงไอ้โน่นดีไอ้นี่นี่เพราะว่า ทำสุดตัวแล้วไง กำลังใจคือมันใช้สุดกำลังลงไปแล้วว่าไม่มีอะไรที่ยังไม่ทำไม่มีอะไรที่เรายังไม่สุดกำลังของเรามาสุดทุกอย่างแล้วว่า ถึงเวลา มันเห็นความทุกข์เห็นความวุ่นวายเห็นความน่าเบื่อหน่ายในโลกนี้จิตมันเลยเป็นอารมณ์เดียวเวลามันจะตัดขันธ์ห้า ถ้าถึงเวลาร่างกายมันจะพังขันธ์ห้าปุ๊บก็ขาด อย่างนี้ไปนิพพานได้ไม่ยาก การปฏิบัติ ถ้ามันปฏิบัติเอาแต่นั่งทำสมาธิอย่างเดียวฟังนั่งฟังแล้วก็นั่งเดิน มันไม่เห็นอะไรหรอก มันไม่เหมือนเราต้องเผชิญกับ การงาน สิ่งที่เราไปทำใช่ไหมล่ะอย่างเธอก็เผชิญกับการงานในทางโลกของเธอมันเห็นความน่าเบื่อหน่ายยิ่งกว่าอีก แต่มันไม่ได้ถ้าไม่มีกำลังใจที่เธอมองถึงสิ่งที่เธอได้มาจากการงานว่าเรามาทำอะไร มันก็จะ เป็นความน่าเบื่อหน่ายที่มันไม่ชุ่มชื่นใจ มันอยู่เหนือความน่าเบื่อหน่ายไม่ได้ แต่ถ้าการงานของเธอเธอไปชนกับมันเหนื่อยกับมันแต่เห็นว่าเอาว่าเรายังได้เงินวะ เรายังได้เงินมานะ บาทสองบาทยังดีกว่า เรากินไม่ต้องเยอะพอประทังชีวิตอยู่ได้แต่ว่าเราอยากจะตอบแทนพระศาสนาว่า อยากจะสงเคราะห์คนให้เขามีความสุขกันบ้างเขายังไม่มีโอกาสได้พบได้เห็น หนทางที่จะพ้นทุกข์ได้อย่างเรายังเห็นไง เรารู้ว่าเรามีกำลังใจทำอย่างนั้นแต่คนที่เขาทำแบบเราเหนื่อยแบบเราเหนื่อยยิ่งกว่าเราเยอะแยะ แต่เขาก็ไม่มีความสุขไง มันยังอยู่เหนือความเบื่อหน่ายไม่ได้ แต่เรามันจะเบื่อจะหน่ายจะถูก อะไรอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจแล้วเหนื่อยกายเหนื่อยใจขนาดไหนก็ตามที แต่เรายังมีกำลังใจตรงนี้ ที่เราทำมันขึ้นมานะ เรายังได้เงินมันมามากน้อยก็ตามแต่เราจะได้สละสิ่งนี้ออกไป ทุกวันทุกวันที่เราได้ทำมันเนี่ย ถ้าเธอคิดอย่างเนี้ย การงานที่มันเหนื่อยหน่ายทุกอย่างมันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องที่ เราหลุดพ้นได้ไว เพราะว่าใจเรามันทำเป็นสาธารณะ ถึงเธอจะไม่ได้ไปทำในสถานที่ ที่ <coughs> ในว่าที่ปฏิบัติ วัด ต่างๆช่วยกันทำดูแลวัดวาอารามบูรณะซ่อมแซมอย่างเหนื่อยหรือกิจกรรมในวัดเหมือนอย่างพระที่ทำกันอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมว่าท่านทำถ้าท่านไม่คิดท่านก็อดเหมือนกันนะ อย่างยกตัวอย่างถ้าไอ้หนูมันไม่คิดแบบนี้ก็ทำเปล่าไหมนะ เหนื่อยเปล่าเหมือนกัน อดีเขาคิดไง ก็ผมพวกเธอเหมือนกัน เธอไม่ได้ทำตรงนี้อะไรแต่เธอก็ทำของเธออย่างหนัก มันเป็นภาระหนักเพราะมันต่อสู้กับคนที่มีกิเลสตัณหาสูงมาก มันต้องไปแข่งขันกับคนเหล่านี้ ต้องคอย ต่อสู้กับความอยากของเขา แล้วก็กว่าเราจะได้มันมานะ ได้แล้วเราก็จะมีเรื่องที่ต้องจ่ายอีกต้องหลายๆอย่าง เราต้อง อดทนหลายเรื่องอ่ะ แต่ถ้าเรา มองถึงเรื่องเหล่านี้แล้วเธอรู้ เอาเรายังมีอะไรเรายังมีสิ่งที่ไป ทำให้มันเกิดความสุขขึ้นมาในใจของเราก็คือบุญ อาทิตย์หนึ่งเราได้ไปแล้วเสาร์อาทิตย์เราได้ไปทีนึงว่ะใช่ไหมล่ะ เราได้เก็บหอมรอมริบมานิดๆหน่อยๆเราก็ไป ไม่ต้องมากมาแล้วก็ไป เราไม่ต้องเหลือไว้เพื่อจะเก็บไปทำบุญเยอะๆก็ไม่จำเป็น เอาว่าตัวเรามาได้ มาถึงที่นี่ไม่อดตายหรอก มีอาหารกินว่าไม่ตายแล้วว่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่เพื่อนเรามีทุกคนก็ช่วยกันไม่เป็นไรแล้วก็ทำบุญตามกำลัง10 บาท20 บาทก็พอ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะขนขวายแล้วมาเยอะแยะ ไม่จำเป็นรอเวลาว่าเราจะต้องเก็บเยอะๆแล้วค่อยมาไม่ต้องไปคิด อย่างนี้ เรา ประมาท เมื่อจะรอไอ้ของสมมติมันนะ ประมาทไป ทำนะมันเป็นเรื่องจริงนี่คือการลงมือปฏิบัติจริงๆมันเห็นผลว่า จิตมันขาดเลยนะ มันขาดสะบั้นเลย มันไม่มีเยื่อใยในมนุษย์โลกเทวโลกหรือพรหมโลกให้อยู่คาใจเราได้เลย เพราะว่าการงานเธอเหนื่อยตั้งแต่ตื่นยันหลับ เธอก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่นี่ก็เหนื่อยกัน อย่าเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เช้าแล้ว ยันนู่นน่ะ4 ทุ่มมีเวลานอนอย่างเก่งเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงทีก็ได้ครึ่งชั่วโมง พักนั่นนะ พักร่างกายลงมั่ง อย่างเก่งได้เท่านั้น แล้วก็มีการ เราก็ทำของเรา ทำกันไป ทุกวัน มีเลือดเนื้อเชื้อไขหลวงปู่หลวงพ่อมาเนี่ยนะ ท่านเป็นแบบเป็นแผนท่านเดินของท่านมาอย่างนั้นท่านทำมาอย่างนั้นท่านสอนให้เราทำมาอย่างนี้เราก็คุ้นเคยมา คุ้นเคยมามันก็เป็นเลยเป็นการงานที่เราจะต้อง ใจให้มันสบายแบบ ความรู้สึกที่เราเห็นว่ามันควรจะสบายมันก็ทำไม่ได้ เพราะไม่เคยทำแบบนี้มา ถ้าไม่ทำแบบนี้ต่อไปเราก็ไม่เต็ม ความดีเราก็ไม่เต็ม ไม่ว่าจะมานั่งตัดขันธ์ห้าแบบเขานั่งกันเป็นวันๆแล้วมานั่งพิจารณาวาสนาเธอทุกคนคงไม่มีทาง มันต้องอาศัยอย่างนี้แหละ อาศัยเราต่อสู้กับโลกเขานะ ไปเจอเรื่องบีบคั้นมาไปเจอเรื่องน่าเบื่อหน่ายไปเจอสังขารเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ มันเจอทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย นั่นเราตัดทุกวันแล้ว ตัดความพอใจตัดความยินดีนะเรียกตัดอวิชชาทุกวันเลย เพราะอะไรเราเห็นแล้วว่าที่จะไปเนี่ยมันสุขกว่านี้ ถึงเราจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เราก็ไม่ปฏิเสธหรอก เราไม่ปฏิเสธว่ามันต้องจริง เพราะที่อยู่มันจริงอย่างที่เห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยที่มันเป็นความสุขเลย ถ้าเราเห็นที่นี่จนชัดเจนจนไม่อยากกลับมา แล้วเราจะไปไหน มันก็มีที่เดียวนิพพาน เพราะที่นี่ไม่กลับไปสวรรค์ก็ต้องกลับอย่างฉันไม่ไป ไปพรหมโลกก็ต้องกลับไม่ได้ฉันไม่อยู่ ฉันจะไปที่เดียวไปที่ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีกที่นั่นน่ะฉันจะไปอยู่ ทีนี้ตัดไหม ตัดไม่ได้ตัดอวิชชา มันตัดทุกวัน สมาธิอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรไม่ได้นั่งแช่จนอิ่มใจได้เป็นนานๆอย่างนั้นนะเราคงไม่มีวาสนาทำได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าภาระมันไม่ได้ปล่อยให้เราได้นั่งอย่างนั้นได้ ตามใจเราต้องการนี่ เหมือนสมาธิถึงไม่ดีแต่ปัญญาดีอ่ะ เท่นะ ไอ้ปัญญาดีคือปัญญาที่เห็นอย่างนี้มันทรงเป็นฌานเนี่ยมันเป็นสมาธิแท้ๆนะ เป็นสมาธิที่มันจะมานั่งปรุงแต่ง จิตใจของเราให้สงบ แต่มันสงบของมันเองเพราะว่า ใจมันจืด อารมณ์ใจมันจืดแล้วมันหมดความพอใจหมดความยินดีไปแล้ว มันจึงอยู่เหนือความเบื่อหน่ายได้ อันนี้ก็เหนื่อยมันก็เบื่อก็เบื่อ แต่ว่าจิตมันกลับไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้นะ จบเมื่อไหร่ก็จบ เสร็จก็เสร็จไม่เสร็จก็ช่างหัวมันได้ทำก็ทำไม่ได้ทำก็ช่างมันไปเลยมันหมดลมหายใจเมื่อไหร่กู้ไม่กลับ อย่างนี้ขาดสะบั้นไหม ขาดสะบั้นง่ายจะตายมรรคผล ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง